สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง พระปริตร 12 ตำนาน ตอนที่ 11
อยู่ที่ไหนภัยไม่มี ตำนานที่ 11 อภยปริตร ภัย แปลว่าสิ่งที่น่ากลัว อันตราย อภยะหรืออภัยคือไม่มีภัย ไม่มีอันตราย ความกลัวเกิดจากความไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัย คิดว่าอาจจะเกิดอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งกับตนหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ยิ่งถ้ามีเหตุผิดปกติให้คิดจะคิดวิตกกังวลหวาดกลัวไม่เป็นอันกินอันนอนไปกันใหญ่เลยทีเดียว เหตุผิดปกติ อาจจะเป็นลางร้ายเช่นจิ้งจกร้องทัก เขม่นตาข้างเดียว ของหรือรูปบนหิ้ง ตกลงมาแตกฝันร้ายหรือได้ยินเสียงนกเสียงสุนัขหรือเสียงที่น่ากลัวตอนกลางคืน หรือมีคนเอาสิ่งที่ไม่เป็นมงคลมาให้ อาจจะเป็นรูปคนตายภาพอุบัติเหตุหรือภาพน่ากลัวสยดสยองต่างๆแท้จริงแล้วสิ่งต่างๆที่เรียกว่าลางข้างต้นอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับเราก็ได้ เมื่อต้องประสบเหตุที่ไม่แน่ใจว่าจะเกิดภัยอันตรายกับตนดังกล่าว ผู้ที่มีปัญญาน้อย ก็จะเกิดความหวาดกลัวหวาดระแวง มีความกังวลมีความทุกข์ พระปริตรบทนี้จะช่วยได้ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุนัสสสัทโท ปาปะคะโหทุสสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ลางร้ายและสิ่งไม่เป็นมงคลใดๆเสียงนกที่น่าหวาดกลัว บาปเคราะห์และฝันร้ายใดๆจงพินาศไปด้วยพุทธานุภาพ ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ครั้งที่สองท่อนที่สองตอนต้นจะเหมือนกัน แต่ตอนท้ายจะเปลี่ยนเป็นธรรมา นุภาเวนะธรรมานุภาเวนะด้วยธรรมานุภาพ ด้วยอานุภาพของพระธรรม ครั้งที่สาม ท่อนที่สามจะเปลี่ยนเป็นสังฆานุภาเวนะ ด้วยสังฆานุภาพ อานุภาพของพระสงฆ์ พระปริตรบทนี้ใกล้เคียงกับทะชักขปริตรหรือพระสูตรยอดธงหรืออยู่ที่ไหนเมื่อไรก็ไม่กลัว ที่เราได้ผ่านกันมาแล้ว คือกล่าวถึงความกลัวซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าพยังหรือภัย มีห้าประเภทยังจำได้ใช่ไหมคืออาชีพิตภัย ภัยเนื่องด้วยการครองชีพ สอง อสิโรตภัย ภัยจากการเสื่อมเสียชื่อเสียง สาม ปริสาราชภัย ภัยคือความครั่นคร้ามเก้อเขินในที่ชุมชน สี่ มรณภัย ภัยคือความตาย และห้า ทุคติภัย ภัยที่นำไปเกิดในทุคติ ซึ่งมีสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย และสัตว์นรกเป็นต้น จะเห็นได้ว่าความกลัวว่าจะเกิดภัยจากลางหรือสิ่งบอกเหตุ ซึ่งจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง ก็ไม่แน่ ในพระสูตรนี้ เช่นเสียงนกฝันร้ายเป็นต้นนั้น ก็รวมอยู่ในภัยทั้งห้าประเภทข้างต้นด้วย วิธีการป้องกันภัยหรือความกลัวก็ใช้วิธีเดียวกัน คือระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออานุภาพของพระรัตนตรัยให้ปกป้องคุ้มครอง ให้ปลอดภัย ให้ภัยต่างๆนั้นวินาสเมนตุ วินาสเมนตุ วินาศพินาศไป เราคงเข้าใจกันดีแล้วนะว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในทางปฏิบัตินั้นอยู่ที่ไหน จะเข้าถึงได้อย่างไร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ไหน ในกลางตัวกลางกายของเรา จะเข้าถึงได้ยังไง ทำใจหยุดใจนิ่งอย่างสบายๆที่ศูนย์กลางกาย เป็นหลักวิชาสำคัญ เป็นบทสรุปรวบยอดของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว เพราะพระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเราบังเกิดขึ้นด้วยวิธีการนี้ เจ้าชายสิทธัตถะเปลี่ยนเป็นพระพุทธเจ้าด้วยการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายของพระองค์ พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็อยู่กลางกายของพระองค์ และอยู่กลางกายของเราด้วย ของมนุษย์ทุกคนด้วย พระสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน สามารถเข้าถึงได้ด้วยวิธีการเดียวกันคือ คืออะไร คือการทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ตอนนี้ใจยังอยู่ที่ศูนย์กลางกายกันหรือเปล่า ถ้าใจใครไปอยู่ที่อื่นก็นำกลับมานะ ที่มาของพระปริตรบทนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่นอนว่ามาจากที่ไหน ไม่มีในพระสูตรเหมือนบทอื่นๆที่ผ่านมา บางแห่งสันนิษฐานว่าแต่งขึ้นสมัยล้านนาหรือเชียงใหม่ สรุปหรือจำง่ายๆว่าถ้าเกิดความกลัวภัย ไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยหรือไม่ จะมีลางไม่มีลางฝันหรือไม่ฝันนกร้องจิ้งจกทักหรือไม่ ก็ตาม ให้เข้าไปหา เข้าไปพึ่งพระรัตนตรัยภายในตัวของเรา ด้วยการทำใจหยุดใจนิ่ง แล้วอาราธนาให้ท่านปกป้องคุ้มครองรักษา ไม่ใช่ไปพึ่งสิ่งอื่น จะสวดบทนี้ไปด้วยก็ได้ไม่เสียหายอะไร แต่ที่สำคัญต้องทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ตำนานนี้รวมบทส่งเทวดาที่เชิญมากลับด้วย ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยา ขอสัตว์ทั้งหลายที่มีทุกข์ จงหายทุกข์ ที่มีภัยจงปราศจากภัย ที่มีโศกจงหายโศกด้วยกันทั้งสิ้นเถิด เอตดาวตาจะอัมเหหิ สัมพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ขอเทวดาทั้งหลาย จงอนุโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันทำแล้ว เพื่อความสำเร็จในสมบัติทั้งปวงด้วยเถิด ทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา ขอเทวดาทั้งหลายจงให้ทานจงรักษาศีล จงยินดียิ่งในการเจริญภาวนา ด้วยศรัทธาในการทุกเมื่อเถิด และ ขอเชิญเทวดาทั้งหลายที่มาชุมนุมกันจงกลับไปด้วยเถิด สัพเพพุทธา ภรปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยเดชแห่งพระกำลังของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทุกๆพระองค์ ด้วยเดชแห่งกำลังของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย กับทั้งด้วยเดชแห่งกำลังของพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย จงคุ้มครองรักษาโดยประการทั้งปวง หลังจากส่งเทวดาแล้วจะสวดบทถวายพรพระ ที่ขึ้นต้นด้วยอิติปิโสภควา กล่าวถึงพุทธคุณเก้า ธรรมคุณหกและสังฆคุณเก้า และต่อด้วยบทพาหุง กล่าวถึงชัยชนะแปดครั้งใหญ่ๆของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ชนะพญามารด้วยธรรมวิธี ชนะอาฬวกยักษ์ด้วยขันติ ชนะช้างนาลาคีรีด้วยเมตตา ชนะองคุลิมานด้วยอิทธิวิธี ชนะนางจินจามานวิกาที่กล่าวตู่ว่ามีครันกับพระองค์ด้วยสมาธิวิธี ชนะสัจจกนิครนด้วยพระปัญญา ชนะนันโทปนันนะนาคราชโดยโปรดให้พระมหาโมคคัลลานะไปทรมานด้วยอิทธิวิธีและชนะพกาพรหมด้วยเทศนาญาณ แล้วจึงต่อด้วยชยปริตรที่ขึ้นต้นด้วยมหาการุณิโก และจบลงด้วยอัคคปัตโตปโมทติ ขออานุภาพพระพุทธเจ้าให้เรามีชัยเหมือนพระองค์ที่ชนะพญามารซึ่งจะได้กล่าวในตำนานที่ 12 ตำนานสุดท้าย ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องการดูฤกษ์ดูยามในพระพุทธศาสนา มีชายหนุ่มคนหนึ่งกำหนดวันแต่งงานกับแฟนสาวไว้แล้ว แต่ลืมดูฤกษ์ไป ปรากฏว่าฤกษ์ดีต้องเลื่อนไปอีกหนึ่งเดือน เรามาดูชะตากรรมของชายหนุ่มคนนี้กันว่า ว่าที่เจ้าสาวพ่อตาแม่ยาย จะยอมเลื่อนวันแต่งงานตามฤกษ์ของเจ้าบ่าวหรือไม่ ตำนานสุดท้าย ตำนานที่ 12 ฤกษ์ดีมีสุข ธรรมะสว่างไสวจะหยุดนิ่งกันทุกรูปนะครับ